โดยดรอนุชิตกุลวานิชนะครับ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา วิทยาลัยนวัตกรรม และก็การจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้กล่าวว่าการที่กลุ่มทรูร่วมสนับสนุนเงินทุน สามร้อย ล้านบาทนะครับในการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก ถือเป็นข่าวดีของคนไทยครับ ที่จะได้รับชมฟุตบอลโลกครบทุกนัดทั่วประเทศนะครับขณะที่เสียงวิจารณ์จากนักวิชาการบางคนที่ออกมาเรียกร้องให้กล่องทีวีของค่ายมือถือเจ้าอื่นๆที่ไม่ใช่กลุ่มทรูได้รับสิทธิ์ถ่ายทอดสดและไม่ควรจอดำนั้น ดรอนุชิตได้มองว่าไม่สามารถทำได้ครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็มีกฎหมายลิขสิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วครับ
มันเขาไม่ได้ระบุไว้ในกฎ must have ตรงนี้ว่าจะเป็น เอส ดี หรือ เอช ดี นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ผู้บริหารจัดการนะครับ ก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยไปบริหารจัดการกันเอาเองครับ ถ้าเกิดมัน carry มันก็ควร carry ไปทั้งหมดใช่ไหมครับ ในประกาศของคสชใน must carry กับ must have แต่บังเอิญบังเอิญนะครับ มันมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเป็นกฎหมาย ลิขสิทธิ์ทางปัญญานะครับ ที่เขาระบุไว้เลยว่าการให้ลิขสิทธิ์พวกนี้มันเป็นสิทธิของเจ้าของลิขสิทธิ์ว่าเขาจะตัดสินใจ ออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างว่านะครับก็คือกฎหมายเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวประกาศอยู่แล้วนะครับ เหมือนอย่างที่กสทชเองก็ได้ออกมาให้ข้อมูลนะครับ บอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นประกาศของกสทชต้องพิจารณากฎหมายตัวอื่นควบคู่ไปด้วย